นำเสนอโดย Man City Fan Thailand แค่สำรองโฟเด้นรับผิดหวังไม่ได้เล่นตัวจริงในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ ฟิลโฟเด้นกองหน้าทีมชาติอังกฤษ รู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้เล่นเป็นตัวจริงในศึกฟุตบอลโลกแต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะพร้อมลงสนามเสมอ ฟิลโฟเดนกองหน้าทีมชาติอังกฤษออกมายอมรับกับความผิดหวังที่ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในศึกฟุตบอลโลก 2022 แต่ยืนกรานว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะตนเองพร้อมจะลงสนามอยู่เสมอ และจะใช้โอกาสที่มีให้เต็มที่เพื่อทีมต่อไป โฟเดนกองหน้าในสังกัดของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทัพสิงโตคำรามได้เพียงแค่1นัดจาก3เกมในฟุตบอลโลก โดยเขาลงมาเล่นในนัดที่เอาชนะเวลส์3-0 ซึ่งเขามีชื่อทำประตูที่2ให้กับทีมอีกด้วย อย่างไรก็ตามก่อนเกมพบเซเนกัลในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโฟเดนออกมายอมรับว่าผมผิดหวังที่ไม่ได้ลงมาเป็นตัวจริงมากแต่ผมพร้อมทำเพื่อทีมและยินดีกับความสำเร็จของเพื่อนร่วมทีมเสมอ มันคือส่วนหนึ่งของทัวร์นาเมนต์ผมเป็นส่วนหนึ่งของทีมเมื่อผมได้รับโอกาสผมจะคว้ามันเอาไว้ ผมเห็นสื่อพยายามเปิดประเด็นที่ตัวผมเกี่ยวกับการไม่ได้เป็นตัวจริง มันยากนะที่จะหลีกเลี่ยงจากเรื่องแบบนี้ การมีผู้เล่นระดับสุดยอดและการแข่งขันสูงมากๆในทีมมันเป็นอะไรที่ดีมาก เราจะหยุดพัฒนาตัวเองไม่ได้เลย ซึ่งเพื่อนร่วมทีมของผม ยิงซาก้าเขาเล่นได้ดีมากและยิงได้ในเกมแรก ราดฟอร์ดก็ยิงได้เช่นกัน และยังเล่นได้ดีมากในนัดที่เจอกับเวล ทุกคนทำประตูได้ทุกคนพิสูจน์ให้เห็นแล้วดังนั้นแกเรต เซาเกตต้องปวดหัวแน่นอนในการเลือกทีมในนัดต่อไป แน่นอนว่าผมจะรอโอกาสของผมต่อไป หากเมื่อผมได้ลงสนามผมจะไม่ทำให้ทีมผิดหวังเลยสักนิดเดียว นี่ก็เป็นความรู้สึกของเจ้าหนูฟิลโฟเดนแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีต่อทีมชาติอังกฤษในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ ยังไงก็ขอให้แฟนๆเรือใบสีฟ้าและแฟนสิงโตคำรามอังกฤษส่งใจไปเชียร์เจ้าหนูฟิลโฟเดนของเราด้วยนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน